ก็สวัสดีครับ ผม Aesdy DIY ช่องเกี่ยวกับงานซ่อมงานช่างงาน DIY งานแก้ไขปัญหาเล็กๆน้อยๆภายในบ้านด้วยตัวเอง และอธิบายถึงสิ่งของต่างๆมีไว้ทำอะไร ครับวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมา เปลี่ยนบูทแกนซักของจานซักของเครื่องซักผ้าฝาบนนะครับ <coughs> ก็คือ มาทำวิธีการเปลี่ยนบูทของแกนซักนั่นแหละครับ อาการของเครื่องซักผ้าก็คือ จานซักหมุนรูด หมุนไม่ไป ไม่มีแรงหมุนครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยครับผม <coughs> ขั้นตอนแรกเราก็นำดอกสว่าน 11 11.5 12 12.5 มิลนะครับ ให้เจาะลงไปตรงกลางของจานซักเลยนะครับ เจาะเพื่ออะไร เพื่อนำพลาสติกออก เมื่อเจาะเสร็จแล้ว เราก็หาเหล็ก 12 มิลหรือว่า 11 มิล หรือเท่าดอกสว่านเรานั่นเองครับ ตอกลงไปเลยครับ แต่ในที่นี้ผมจะทำเอาดอกสว่านผมตอกเลยครับ ง่ายดีครับผม แต่วิธีนี้อาจจะทำให้ดอกสว่านเสียคมได้นะครับ แต่ส่วนมากผมก็เจียอยู่แล้วครับดอกสว่าน ก็นำดอกสว่าน 11 มิลตอกลงไปครับ บูทก็จะเลื่อนออกมาเห็นไหมครับ บูทเลื่อนออกมานิดนึงแล้ว ก็ตอกลงไปเลย นี่ครับ บูทก็จะถอยออกมาเยอะแล้วครับ ก็ตอกออกไปจนสุด นี่พอเราได้บูทของเดิมออกมาก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ นี่ข้างในนี่ไม่มีเฟืองแล้วเห็นไหมครับ ไม่มีเฟืองแล้วเฟืองหายไปหมดแล้วครับ เราก็นำบูทตัวนี้นะครับ ไปหาซื้อนำไปเทียบเลยครับ ที่ร้านขายอะไหล่ของเครื่องซักผ้านำไปเทียบแล้วเราก็หาซื้อมา นี่ครับบูทที่ดีจะเป็นลักษณะนี้ครับ ผมไปซื้อมาเรียบร้อย นี่บูทที่เสียแล้ว ด้านในก็จะรูดอย่างนี้ เดี๋ยวผมจะแกะบูทตัวนี้ให้ดูครับผม เห็นไหมครับ เฟืองด้านในยังเต็มอยู่นะครับ ถ้าบูทที่ดี เราก็นำบูทที่ดีใส่ลงไปแทนบูทตัวเดิมครับ โดยที่เอาบูทดี ใส่เข้าไปก่อน นี่ครับใส่เข้าไปก่อนลักษณะนี้ครับ แล้วก็นำบูทตัวที่เสียนะครับ มาคว่ำลงแล้วก็ค้อนตอกลงไปครับค่อยๆตอกลงไป นี่ครับง่ายๆนะครับเห็นไหมครับ ตอกลงไปให้มิดนะครับ นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยครับเห็นไหมครับ วิธีเปลี่ยนบูทเครื่องซักผ้าแบบง่ายๆเลย พอใส่เสร็จ เราก็ใส่จานซักลงไปกลับไปที่เดิมครับ แล้วเครื่องซักผ้าเราก็จะใช้งานได้ปกติ นี่เห็นไหมครับ <coughs> แล้วก็ใส่น็อตแกนซักเข้าไปครับผม นี่ครับ ขันน็อต ยึดจานซัก ให้แน่น แล้วก็ใส่ฝาครอบลงไป ก็เสร็จเรียบร้อยครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปง่ายๆ ที่มาถึงก็ถอดแล้วก็เปลี่ยนบูทให้ดูเลยครับ ครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ